สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกห้า ค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะของชาวราศีมิถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกห้า จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะเดือนแห่งการงาน การเงิน ความรัก ปรับตัวดีขึ้นแทบทุกด้านค่ะ งานจะดีมาก เงินก็โอเคนะคะ จะได้ลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ชาวมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ วิถีความเป็นอยู่ค่ะ การดำเนินชีวิตของชาวมิถุนนั้นจะมีการปรับตัวดีขึ้นค่อนข้างจะแทบทุกด้านทุกทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงิน แม้กระทั่งเรื่องของความรักด้วยนะคะ ในเรื่องของงานเดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากค่ะ การงานมีการขยับขยายดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ สภาพแวดล้อมในที่ทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ หลายๆคนจะมีงานใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ให้ได้ทำได้ย้ายงานเปลี่ยนงาน ถ้าไม่ได้ย้ายงานนะคะ หรือเปลี่ยนงาน สภาพแวดล้อมรอบๆตัวคุณจะมีการขยับปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของบุคคลนะคะ มีมิตรภาพใหม่ๆ สังคมใหม่ๆจะเข้ามา มีความสัมพันธ์ เป็นมิตรที่ดีๆต่อกันนะคะ ภาระหน้าที่การงานต่างๆที่ทำอยู่ จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจมากกว่าคุณค่ะพร้อมให้การช่วยเหลืออยู่ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเก่า สังคมเก่าๆ คอนเน็กชันเก่าๆค่ะ ที่คุณเคยติดต่อด้วย คุณเคยทำงานด้วยนั่นแหละค่ะ คนเหล่านั้นนะคะ จะมอบโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณเองก็มีพลังเข้มแข็งขึ้นมากในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้จะมีการทุ่มเทมาก มีความมุ่งมั่นในชีวิตมุ่งสู่ความสำเร็จนะคะ และมีกำลังใจเองก็กลับมาอย่างเต็มที่นะคะ หลังจากช่วงมกราคมที่ผ่านมาจิตตกลงไปเยอะค่ะ ไปใส่ใจในเรื่องของคนอื่น ไปแคร์คนอื่นมากเกินไป ไปให้ค่ากับคำพูดของคนที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณสักนิดนึงเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ กุมภาพันธ์นั้นจะตั้งสติได้แล้ว จะกลับมาพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะมุ่งมั่นที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตคุณดีขึ้นค่ะ มีความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะคะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยล่ะค่ะ อะไรที่มันค้างคาในใจ ลบล้างออกไปให้หมดนะคะ จบแล้วก็หยุดไม่ยอมรับอีกต่อไปค่ะ จิตใจจะกลับมาจดจ่ออยู่กับภาระหน้าที่การงาน การเงิน และก็ความก้าวหน้าของชีวิตของตัวเองค่ะ คนที่ทำงานอยู่ในองค์กร ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับผลประโยชน์เต็มที่เลยนะคะ ผู้ใหญ่เขาจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณค่ะ เขาจะเอ็นดูคุณ จะเป็นมิตรมากขึ้นด้วย พร้อมที่จะสนับสนุนงานช่วยเหลืองานการเงิน และผลประโยชน์อื่นๆมากมายด้วยนะคะ การงานเดือนนี้หายห่วงมากเลยล่ะค่ะ งานจะดีขึ้นค่ะ ความขัดแย้งจุกจิกจะลดน้อยลงค่ะ โอกาสทางการงานดีๆจะเปิดกว้างขึ้นแล้วนะคะ ใครที่ทำงานเสริมงานอิสระนะคะ จะมีงานใหม่ๆไหลเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะ สิบ วันแรกของเดือนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จไม่ได้ดั่งใจคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในช่องทางออนไลน์ค่ะ งานค้าขายตามโลกโซเชียลนะคะ การทำคอนเทนต์อะไรก็ตามค่ะ การตอบรับอาจจะไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังก็คือคำพูด คำวิจารณ์ หรือว่าคอมเมนต์ไปถึงบุคคลที่สอง บุคคลที่สามค่ะ ตามสื่อออนไลน์นั่นแหละค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ ความลับของตัวเองก็เก็บไว้ให้ดีๆค่ะ อย่าเอาไปเปิดเผยให้โลกรู้นะคะ หรือว่าอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน เดี๋ยวจะจนใจเองนะคะ คำนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็ขอบอกไว้เลยนะคะ มาแยกย่อยๆออกไปอีกค่ะ หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์นะคะ สิบ วันแรกนั้น การงานดีอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังคงเหนื่อยอยู่บ้างก็ตามนะคะ ถือว่าเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ เริ่มที่จะมีสัญญาณดีๆเข้ามา การเงินมีเข้ามาอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ แต่ก็ความรักจะยังมีเรื่องจุกจิกอยู่ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ สิบถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ช่วงนี้การงานจะดีมากนะคะ เงินก็ดีโอเคด้วยนะคะ มีโอกาสจะได้รับทรัพย์นะคะ จากหลากหลายช่องทางเข้ามาอยู่ค่ะ หลายท่านก็มีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อีกทั้งความขัดแย้งต่างๆก็เริ่มลดลงถอยลงไปแล้วล่ะค่ะ การวางแผนอะไรต่างๆนานาจะมีความจุกจิกใจวุ่นวาย หรือเลื่อนล่าช้าออกไปด้วยนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนนะคะ ขอให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายกันสักนิดนึงนะคะ วางแผนในเรื่องของการเงินกันให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ ปกติรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางก็เยอะอยู่แล้วค่ะในเดือนนี้นะคะ จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับญาติพี่น้อง ครอบครัวเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาล กับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน หรือว่าจะเป็นการไปได้ไป support บุตรหลานบริวารของคุณด้วยนะคะ หรือว่ามีหนี้สินเก่าๆด้วยในบางท่านนะคะ จ่ายไปกับสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ปลายเดือนค่ะ จะเป็นระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ เรื่องจุกจิกนะคะ ไปปลายเดือนจริงๆ ช่วง ยี่สิบแปด จนถึงวันที่หนึ่ง วันที่สอง ของเดือนมีนาคม ความติดขัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะถูกคลี่คลายลงแล้วค่ะ การเดินทางเองก็มีเข้ามาด้วยนะคะ ได้ทำตามใจปรารถนาแล้วนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ส่วนด้านการเงินนะคะ เดือนนี้การเงินคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่นับรวม ห้า วันแรกของเดือนค่ะ การเงินรายรับรายได้ค่อนข้างที่จะไหลเข้ามาดีมากเลยทีเดียวนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็ได้แน่นอนนะคะ จากผู้ค้าผู้ขายทั้งเก่าทั้งใหม่ธุรกิจ ทั้งงานประจำทั้งงานเสริมถือว่าดีมากๆเลยล่ะค่ะ ก็บอกไปแล้วนะคะว่าเดือนนี้มีความมุ่งมั่นมาก อะไรที่ดูแล้วทำเงินทำทองได้จะทำทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เกี่ยงเลยนะคะ ขอแค่เกิดรายรับรายได้ไหลเข้ามาเท่านั้นก็เป็นพอค่ะ ก็รวยกันไปเลยสิคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีโชคจากของเก่านะคะ ของสะสมเก็บมานาน จะเป็นสมบัติเก่า ของมีค่าบางอย่างที่ถูกส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะคะ ขายไปก็จะได้รายได้มหาศาลอยู่ค่ะ รวมไปถึงเงินประกันภัยต่างๆนานานะคะ มีเกณฑ์จะเข้ามาในเดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานอยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศ โอกาสจะได้รับรายได้ ถือว่าดีมากเลยทีเดียวค่ะ แต่จุดที่ให้ใส่ใจกันก็คือ คือพอมีเงินแล้วนะคะ ให้ชาวมิถุนรู้จักเก็บเอาไว้บ้างนะคะ อย่าทำตัวเป็นคนมีเงินค่ะ เช่นซื้อนั่นซื้อนี่ อย่าทำให้คนอื่นรู้ว่ามีเงินนะคะ โดยเฉพาะคนทางบ้านค่ะ ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าไม่ให้ช่วยเหลือคนทางบ้านตัวเองนะคะ อยากจะชี้แนะให้เข้าใจนะคะว่ากิเลสในใจคนความอยากความโลภนั้นมีเยอะเหลือเกินค่ะ อยากได้ของคนคนอื่นมีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกนะคะ เติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็มค่ะ ช่วยเหลือเท่าที่ตัวเองช่วยได้ไม่เดือดร้อนลำบากนะคะ ถ้ามีคนรู้ว่าคุณมีเงิน มีคนมาขอยืมเงินคุณแน่นอนค่ะ มีคนอยากจะได้นู่นได้นี่นะคะ เยอะไปหมดนั่นแหละค่ะ เดือนนี้ลูกหนี้ที่เคยยืมเงินไป นัดจะมาจ่ายเดือนนี้นะคะ อาจจะเลื่อนล่าช้าออกไปนะคะ จุดนี้ก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ มาต่อกันที่ความรักค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ด้านของความรักจะพูดสั้นๆตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเลยนะคะ เกณฑ์ความรักของชาวมิถุนจะพลิกกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ สถานการณ์จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับลำดับไปนะคะ ใครที่ใช่จะยังอยู่ค่ะ ไม่ใช่ก็จะจากไปเองนะคะ ชาวมิถุนคู่ครองปี หกห้า เขาจะเข้ามาเกื้อกูลในเรื่องของงานค่ะ เข้ามาช่วยเหลือสร้างหลักปักฐานนะคะ เข้ามานำทัพค่ะ ไม่มีหรอกนะคะ พวกแบบงอนบ้างง้อบ้าง น้อยใจใจน้อยบ้าง ต้องจบและจากไปในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วล่ะค่ะ ต้องใจถึงพึ่งได้นะคะ ถึงจะไปต่อได้ค่ะ ต่อกันที่สุขภาพกันเลยนะคะ ด้านสุขภาพนะคะในช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ทั้งของตัวเองและคนในบ้านนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ จะเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ในช่วงจังหวะนี้ค่ะ ดูแลและใส่ใจสุขภาพกันให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ การเดินทางไปไปมาๆก็ขอให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะ อย่าประมาทนะคะ อีกช่วงนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ ให้ระมัดระวังสุขภาพอีกครั้งนะคะ จะมีเกณฑ์เข้ามานะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ สรุปประเด็นกันค่ะ ชาวมิถุนคะ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะ ความรักของชาวมิถุนไม่ค่อยจะโอเคเลยค่ะ ไม่ค่อยที่จะมั่นคงเลยนะคะ มีประเด็นดราม่าค่อนข้างที่จะบ่อยๆอยู่นะคะ จากนี้ไปจะดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คู่ครองจะนำพาโอกาสดีๆ ทางการงานเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมิถุนที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังแดงอยู่นะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเอง เวลาไปข้างนอกนะคะ ต้องปิดแมสด้วยนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน